วันนี้เรามาทำอะไรกับณฉัตรกันคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
พี่นิกกี้ขา พี่นิกกี้ไม่ตอบ หยิ่งเก่ง
อุ๊ย
วันนี้เรามาทำอะไรกับณฉัตรกันคะเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่นิกกี
พี่นิกกี้ขา
้
ไม่ตอบหยิ่งเก่ง
เสียงเพราะจังเลยอ่ะ
เสียงใครนะ เรามาทำอะไรกันนะวันนี้
ไม่บอก
กล่องหนึ่งใบใส่ความลับ กับกุญแจมาให้หมด
อะไรนะ
ก้อย เอ้ยหายไปไหนวะก้อยยัง
เธอเต็มไปหมดเลย
อุ๊ยตะกี้เกือบชูหน้าคนแล้วค่ะ
ไหนโชว์ดิ
เฮ้ย
เก็บเธอไว้ ข้างในจะลึกสุดใจ